สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่ผมจะมาพูดถึงกล้อง Action Camera ของ EKEN นะครับ แล้วก็ สำหรับครั้งนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะฮะก็คือจะเป็น EKEN อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นที่ มีการอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นรุ่น Authentic H9 ธรรมดานะครับ แต่สำหรับ กล่องนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นรุ่น Authentic H9 ที่มี Remote Control นะครับ หรือที่เป็นชื่อรุ่นย่อๆที่เรียกว่า H9R นะครับ ก็ ลักษณะรูปลักษณ์ภายนอกของกล่องนะครับเนี่ยฮะ ก็จะใกล้เคียงกับ กล่อง ของรุ่น H9 ก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยฮะ Authentic H9 เหมือนกันนะครับเพียงแต่ไม่มีสติกเกอร์ รีโมทตรงนี้ติดไว้นะครับเพราะว่ากล้องจะไม่รองรับรีโมทนะครับสำหรับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็คุณสมบัติอื่นๆนะฮะพวก ความละเอียดอะไรต่างๆนะครับเนี่ยฮะ ยังคงเหมือนกันหมดนะฮะ ลักษณะ คุณสมบัติทั่วไปนะครับ ความจุแบตเตอรี่อะไรต่างๆเหมือนกันหมดครับตรงนี้ผมก็จะไม่พูดซ้ำนะครับแล้วก็เรื่องของแอปพลิเคชันที่ใช้งานผ่าน Wi-Fi นะครับ QR code ตรงนี้ก็ยังเหมือนกันทุกประการนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ สามารถย้อนดูได้นะครับถ้าเกิดว่าสงสัยตรงข้อไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาแกะกล่องตัว Authentic H9 ที่เป็นรุ่นรีโมทนะครับหรือว่า H9R ตัวนี้กันนะครับ Accessory นะฮะ เหมือนเดิมครับ ทุกอย่าง เหมือนกันหมดนะครับลักษณะตัวกล้องก็เหมือนกันนะครับสายเชื่อมต่อ Accessory ต่างๆนะครับตัวคลิปสำหรับยึดติดอะไรต่างๆเหมือนกันหมดครับผมจะไม่อธิบายซ้ำนะครับแต่ถ้ามีโอกาสก็อาจจะมาแจกแจงเป็นชิ้นๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ายังมีบางครั้งลูกค้าก็ซื้อไปนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าชิ้นไหนควรจะไปใช้กับกรณีไหนนะครับ จริงๆก็แนะนำให้อ่านคู่มือนะครับคู่มือจริงๆจะมีภาพแล้วก็มีคำอธิบายค่อนข้างชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับ ในกล่องเนี่ยนะฮะถ้าเป็นรุ่นรีโมทจะต้องมีรีโมทตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับลูกค้าที่เคยซื้อรุ่นก่อนหน้านี้ไปนะฮะที่เป็น H9 ธรรมดานะฮะ ผมต้องบอกก่อนนะฮะรุ่นที่เป็น H9 ธรรมดา คุณจะไปหาซื้อรีโมทอย่างนี้มาแล้วมาใช้ร่วมกันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวกล้องไม่ได้ออกแบบมาให้รองรับกับการใช้รีโมทนะครับ ถ้าเกิดจะใช้รีโมทจะต้องเป็นรุ่น H9R นะฮะ ที่มี สัญลักษณ์นะครับ ข้อความเขียนว่ารีโมทนะครับเนี่ยครับตรงนี้นะครับ หรือเขาอาจจะเป็นชื่อรุ่นก็ได้นะครับ บางทีก็เป็นรุ่น H9R นะฮะก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะฮะ แต่ณปัจจุบันเลยฮะณปัจจุบันที่มีการผลิตออกมาเนี่ย จะเป็นตัวหนังสือที่เขียนว่ารีโมทตรงมุมขวาบนตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีลูกค้าบางท่านที่เคยสั่งซื้อสินค้า จากทางเว็บไซต์ของผมไปก่อนหน้า สักตีว่าช่วงประมาณธันวาคมที่ผ่านมานะครับธันวาคม 2559 ที่ผ่านมา ก็จะมีลูกค้าบางท่านอาจจะได้เป็นรุ่นที่มีรีโมท แต่ไม่มีรีโมทอยู่ในกล่อง ก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะ เพราะว่า ราคาที่ท่านได้ซื้อไปณตอนนั้นนะฮะจะเป็นราคาของรุ่น H9 ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวกล้อง H9 ปัจจุบันแล้วเขาไม่ได้ผลิตออกมาแล้วนะครับ ทำให้ผมไม่มีสินค้าส่งให้ลูกค้าผมก็เลยต้องอัปเกรดตัวกล้องให้นะครับก็คือให้เป็นรุ่น H9R ก็คือตัวกล้อง แต่ว่า รีโมทจะต้องซื้อเพิ่มนะครับอันนั้นเนื่องจากเราให้เป็นราคาของรุ่น H9 รุ่นเก่านะครับ แต่ปัจจุบันนะฮะทั้งหมดสินค้าที่เรามี ก็จะเป็นรุ่น H9R นะครับ ตัวกล้องที่คุณจะได้รับก็จะเป็นรุ่นที่รองรับรีโมท นะครับพร้อมกับมี ตัว รีโมทตัวนี้ให้มาด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครได้เป็นกล้องรุ่นที่ไม่มีรีโมทนะฮะหมายถึงว่าตัวกล้องไม่รองรับรีโมท แล้วไปหาซื้อรีโมทอย่างนี้มาใช้นะฮะ ใช้ไม่ได้นะครับ ซื้อมากดยังไงก็สั่งงานไม่ได้นะครับเพราะว่ากล้อง ไม่ได้ออกแบบมาให้รองรับนะครับแต่สำหรับปัจจุบัน H9R รองรับหมดนะครับ เนี่ยนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะฮะ จริงๆต้องบอกว่าดูด้วยสายตานะฮะเหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะฮะทุกจุดครับปุ่มตำแหน่งปุ่มอะไรต่างๆ นะครับเนี่ยฮะเหมือนกันหมดครับเหมือนกับรุ่น H9 ปกติครับ นะฮะคุณสมบัติโดยรวมก็เหมือนกันนะครับ เรื่องของ ความละเอียด 4K นะครับหรือว่า Full HD อะไรต่างๆเหมือนกันหมดครับ แต่ที่พิเศษนิดนึง สำหรับรุ่น H9R นะฮะที่รองรับรีโมทเนี่ย นอกเหนือจากที่รองรับรีโมทได้แล้วนะฮะ ตอนนี้มีเมนูภาษาไทยให้เลือกแล้วนะครับสำหรับตัวกล้องนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะถ้าใครเคยไปซื้อรุ่น H9 ธรรมดานะฮะ แล้วมีเมนูภาษาไทยเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้ของปลอมนะครับถ้าเป็นตัว H9 ที่มีเมนูภาษาไทยนะฮะ แต่ว่าเพราะว่าตอนนั้น H9 ธรรมดาเนี่ยรุ่นธรรมดาที่ไม่มีรีโมทนะฮะ ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับหมายความว่าไม่มีเมนูภาษาไทยให้เลือกนะครับ ถ้าใครไปเจอเมนูภาษาไทยก็มีโอกาสที่จะไปเจอของปลอมนะครับ แต่สำหรับรุ่น H9R ปัจจุบันนะครับ มีเมนูภาษาไทยให้เลือกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยนะครับ ของที่ซื้อจากเว็บเราเนี่ยเราขายของจริงอย่างเดียวครับ ไม่มีของปลอมไม่มีของก๊อปนะครับ เนี่ยฮะ H9R ปัจจุบันนะครับ มีรีโมทนะครับ และรองรับเมนูภาษาไทยได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องฮะแล้วก็มาทดสอบตัวรีโมทตัวนี้กันนะครับ ก็เนี่ยนะครับ หลังจากที่ได้แกะกล่องออกมานะครับ ก็ต้องบอกว่า ตัวกล้องนะฮะสำหรับรุ่น H9R นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกของตัวกล้องเนี่ยต้องบอกว่าตำแหน่งพอร์ตปุ่ม ทำงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านข้างด้านบนด้านล่างเหมือนกับรุ่น H9 ธรรมดาทุกประการนะครับ ไม่ได้มีอะไรตรงไหนที่แตกต่างกันเลยนะครับ สิ่งที่เห็นชัดเจนฮะคือ ข้อความตรงนี้นะฮะตรงสื่อที่เขียนว่า Remote นะครับ ในรุ่น H9R นะครับ ที่ทางเว็บเราจำหน่ายเนี่ยก็จะมี คำว่า Remote อยู่ตรงมุมขวามือบนนะครับ แน่นอนฮะ คำว่า Remote ก็คือรองรับกับรีโมทไร้สายที่มีมาในกล่องนะครับแบบนี้นะครับ ตัวรีโมทนี่ก็จะเป็นรีโมท 2.4G นะครับ คลื่นสัญญาณเป็น 2.4 ก็ จะเป็นคลื่นสัญญาณที่เรียกว่า ไม่ต้องห่วงเรื่อง การสั่งงานนะครับยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะ รีโมทอาจจะอยู่ด้านหลัง ด้านข้างด้านบนด้านหน้านะครับสามารถกดสั่งงานได้หมดนะครับจะไม่เหมือนกับพวกอินฟราเรดนะฮะอินฟราเรดนี่ต้องเรียกว่าต้องจ่อให้ตรงกับช่องรับสัญญาณนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคลื่น 2.4G อย่างเงี้ยนะครับ จะกดจากตำแหน่งไหนก็ได้นะครับขอให้อยู่ในรัศมีประมาณ15เมตรนะครับตัวรีโมทจะครอบคลุมการใช้งานอยู่ในรัศมีประมาณ15เมตรนะครับ แล้วก็ ตัวรีโมทนี่ก็ตามสเปคนะฮะ ก็สามารถที่จะ ป้องกันพวกละอองน้ำได้ในระดับหนึ่ง นะครับฝนตกเปาะแปะมาโดนไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจนะครับจริงๆ บางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เอาไปลุยน้ำได้เลยไหมเอาไปลงน้ำเลยสมมุติว่ากล้องเราใส่เคสกันน้ำเนี่ยเพราะว่าตัวเคสเนี่ยเคลมไว้ว่าลงได้30เมตร เอาตัวนี้ลงไปด้วยได้ไหม ก็ผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะฮะเพราะว่าถ้าลงไปนี่มีโอกาสเสียนะครับ นะฮะแต่ว่าถ้าแบบน้ำกระเด็นอะไรมาโดนอย่างเงี้ยไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าฝาหลังตรงนี้นะครับถอดออกมาได้นะครับเพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็มันจะมีซีลยางนะครับมีซีลผมเคยเปิดมาดูแล้วครับแบตเตอรี่ก็จะใช้เป็น CR 2032นะครับเป็นแบตกระดุมแบนๆนะครับกลมๆนะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้เองครับเนี่ยครับ ยึดด้วย ฝาหลังก็ยึดด้วยน็อต4มุมนี้ นะครับเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีเป็นยางฮะเป็นยาง ซีลไว้อยู่ด้านตรงขอบนะครับก็เข้าใจว่าน่าจะช่วยกันน้ำได้นะครับในระดับหนึ่งนะฮะไม่ถึงกับขนาดแบบจุ่มลงไปทั้งอันแล้วก็เอาไปกดสั่งงานใต้น้ำนะครับเชื่อว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมไม่เคยลองนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ลองนะครับไม่ได้รับประกันในการทดลองแบบนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้งานทั่วไปนะครับ ถือถ่ายนะครับ แล้วก็กดถ่ายจากตรงนี้นะครับ ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ รีโมทเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเนี่ยครับ มีสายรัดข้อมือมาให้นะครับ ในกล่องนะครับ สายรัดข้อมือ คล้องเข้ากับตัวรีโมทครับ แล้วก็สำหรับคนที่เล่นกีฬา นะครับ บางทีเราอาจจะใช้ตัวรีโมทเนี่ยยึดติดกับข้อมือของเรานะครับ แล้วก็มาสั่งงาน นะครับ อยู่บนข้อมือก็สามารถที่จะกดสั่งงานได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบตัวรีโมทกันนะครับ เริ่มต้นเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผม ขอใส่เมมการ์ดก่อนนะครับ เมมการ์ดนะครับ เนี่ยครับ ขอย้ำกันอีกครั้งครับ คนที่ซื้อกล้อง EKEN จากทางเว็บไซต์ของผมไปนะครับ ไม่ว่าจะผ่านทางช่องทาง Lazada หรือว่าทางเว็บของผมโดยตรง anyexposure.com นะฮะ ถ้าซื้อกล้อง EKEN ของเราไปนะครับ กรุณาเลือกเมมการ์ดดีๆมาใช้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้ออื่นถ้าเกิดเป็นของแท้คุณภาพดีก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่ายังคงมีคนที่ ไปหลงเจอเมมการ์ด ของปลอม หรือว่าเมมการ์ดคุณภาพต่ำนะฮะ แล้วก็มาใช้กับกล้อง แล้วก็จะทำให้กล้องเนี่ย มีอาการอาจจะ hang หรือว่าอาจจะหน้าจอค้างหรือว่าดับไปนะครับ คือทำงานไม่ได้หรือว่าถ่ายได้ถ่ายอาจจะถ่ายได้แค่ไม่กี่วินาทีแล้วก็ เดี้ยงไปนะครับ ก็ต้องย้ำกันอีกครั้งครับ ต้องหาซื้อเมมการ์ดดีๆครับ แล้วก็ต้องมั่นใจว่าเป็นของแท้นะครับเมมการ์ดนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อ SanDisk อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าจากส่วนตัวที่ผมเคยทดสอบก็ยี่ห้อนี้ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่ายี่ห้ออื่นนะฮะที่เคยใช้ก็จะมี Kingston นะครับ ก็เคยใช้ก็พอใช้ได้ฮะไม่ถึงกับดีมากนะครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้นะครับ ก็แนะนำฮะแนะนำต้องซื้อเมมการ์ดดีๆมาใช้นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา กล้อง ทำงานได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ โดยการใช้ตัว เมมการ์ด 64 กิกของ SanDisk นะครับ Classic ใส่เมมการ์ดเข้าไปนะครับ แล้วก็ สตาร์ตตัวกล้องครับ เนี่ยครับ หลังจากสตาร์ตตัวกล้องขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดผมกดรีโมทนะฮะ รีโมทเนี่ยมี2ปุ่มครับ ใช้งานง่ายๆครับ ปุ่มสีแดงก็สัญลักษณ์ก็คือถ่ายภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ปุ่มสีเทานี่ก็คือถ่ายวิดีโอนะฮะ สมมุติว่า ผมจะถ่าย อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฮะ ผมจะถ่ายภาพนิ่งนะฮะผมก็กดสีแดงครับ เนี่ยครับ กดทีเดียวครับไม่ต้องกดค้างนะครับกดปล่อยครับ ปุ่มสีแดงนี่ถ้าเกิดเราไปกดค้างนี่จะกลายเป็น shutdown เครื่องนะครับ เนี่ยฮะถ้าเกิดผมไปกดค้างนะฮะเนี่ยฮะ กดค้างไว้ปุ๊บเนี่ยกลายเป็น shutdown เครื่องนะครับเครื่องจะปิดนะครับ เวลาเปิดก็ต้องกลับมาเปิดที่ตัวกล้องนะครับเนี่ยครับ ต้องมาเปิดที่ตัวกล้อง เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมกดถ่ายนะครับเนี่ยครับ ผมจะกดถ่ายภาพนิ่งนะครับกดสีแดงครับกดปล่อย เนี่ยครับแชะไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผมจะถ่ายวิดีโอนะครับ ก็คือปุ่มสีเทา นะครับ ผมจะถ่ายก็กดปล่อยเหมือนกันครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะตอนนี้ก็เริ่มถ่ายวิดีโอครับตัวเลขเดินมาแล้วครับ แล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะเป็นรูปกล้องวิดีโอสีแดง นะครับบอกว่ากำลัง record อยู่นะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี้นะฮะที่เรากดไปเนี่ยพอกดไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีเสียงตึ๊ดๆๆนะครับ มีเสียงปี๊บดังขึ้น3ครั้งนะฮะเป็นการบอกว่ากล้องกำลังจะเข้าโหมดวิดีโอนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือกำลังถ่ายอยู่นะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมจะหยุดถ่ายก็กดอีกทีครับ เนี่ยครับพอกดไปปุ๊บกล้องก็หยุด นะครับเอาใหม่นะครับถ้าผมกด1ทีนะฮะกดปล่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเสียงปี๊ดปี๊ดปี๊ดนะฮะ3ครั้งนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็กล้องก็ทำงานครับเริ่มถ่ายไปเรื่อย นะครับ เนี่ยครับ เริ่มถ่ายไปเรื่อยตรงนี้ นะครับ แล้วก็กดอีกทีครับ ก็หยุดถ่ายนะครับเนี่ยครับการใช้งาน ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะฮะแล้วก็ ผมคิดว่าหลายๆท่านคงจะ จริงๆคู่มือจริงๆมันมีมาให้นะฮะก็สามารถที่จะดูเพิ่มเติมได้นะครับคู่มือของตัวรีโมทนะครับเป็นแค่ Quick Start 2 หน้าเท่านั้นเองนะครับก็เป็นเรื่องของการ set up พวกสมมุติว่าเนื่องจากกล้องเนี่ยมันรองรับโหมดการถ่ายแบบ ถ่ายต่อเนื่องนะฮะคือกดทีเดียวกดถ่ายทีเดียวแล้วก็ยิงรัว3ช็อตอย่างเงี้ยนะครับก็ สามารถที่จะเซตที่เมนูของกล้องได้นะครับแล้วก็มาสั่งงานที่ตัวรีโมทตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจกล้อง EKEN Authentic H9 นะครับรุ่นที่รองรับรีโมทนะครับเนี่ยครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่ารุ่น H9R นะครับ R ก็คือรีโมทนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ anyexposure.com นะครับ แล้วก็ ในกล่องนะก็จะมีตัวกล้องนะครับแล้วก็อุปกรณ์พื้นฐานพวกเคสกันน้ำรวมไปจนถึงพวกอ c เซสซอรี่ที่ใช้ในการยึดติดกับ พวกจักรยานมอเตอร์ไซค์หรือว่าหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็รุ่นรีโมทก็คือเราก็จะมีรีโมทอยู่ในกล่องนะครับเนี่ยครับตามนี้เลยนะครับ สั่งงานถ่ายวิดีโอและก็ภาพนิ่งนะครับแบบไร้สายนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย ตัวกล้องเนี่ยมีจริงๆมี Wi-Fi ฮะสามารถสั่งงานผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ แต่ว่า บางท่านอาจจะไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนมาเชื่อมต่อนะครับ ก็สามารถที่จะใช้รีโมทแบบนี้นะครับ เป็นรีโมทคลื่น 2.4G ครับ รัศมีอยู่ประมาณ 15 เมตรนะครับ สามารถกดถ่ายวิดีโอหรือว่ากดถ่ายภาพนิ่งนะครับ จากตัวรีโมทตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รีโมทก็มีสายคล้องข้อมือครับ นะฮะเนี่ยสายรัดข้อมือแบบนี้มาให้ นะครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านมักจะถามผมครับ แท่นชาร์จมีแถมเหมือนเดิมไหมมีฮะยังมีเหมือนเดิมนะฮะเนี่ยฮะ ถ้าเกิดผมลงรายละเอียดไว้ในเว็บ เขียนไว้ยังไงก็คือต้องอย่างนั้นนะครับ มีตามนั้นนะครับ เนี่ยฮะ แบตเตอรี่ครับ ให้2ก้อนนะครับ ที่ผมจัดชุดไว้ให้นะครับ ปกติแล้วนะครับ ตัวกล้องเนี่ย มันจะมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวกล้องเนี่ย1อันนะฮะ ที่ติดตั้งมาอยู่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่แรกนะครับ แต่ก็จะมีอย่างนี้นะครับ อีก1ก้อนนะครับ เป็นแบตแท้นะครับ PG 1050 ความจุก็คือ 1050 มิลลิแอมป์นะครับ แบต1ก้อนก็ถ่ายได้ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ เนี่ยฮะ ก็เท่ากับว่านอกเหนือจากกล้องและอุปกรณ์พื้นฐานทั่วไปนะครับ ในชุดเราก็จะจัดแท่นชาร์จให้ครับ นะฮะชาร์จแบตได้พร้อมกัน2ก้อน แล้วก็แบตเตอรี่เพิ่มให้อีก1ก้อนครับ ทั้งหมดคุณจะได้ทั้งหมดเป็น2ก้อนนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ anyexposure.com ครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถทำรายการสั่งซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ